เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆทุกคนด้วยครับพบกับผมครับ Hundred OverzyZ นะครับวันนี้ก็ จะพามาตบพวกปากดีกันนะครับก็ มันท้าผมมาครับว่า ลองแคนเจอไหมผมก็ตอบตกลงครับมัน มันจะใช้กลยุทธ์สองลุมหนึ่งครับผมก็ เตรียมขอรับมือก่อน ผมต้องเอา สตีลไว้นะขอให้วันนี้เน็ตจงดี สงสัย มันจะเชิญไหมนะ ก็รางวัลรางวัลที่มันจะ ให้นะครับคือสามร้อยวอนะครับ มันท้ามาสองลุมหนึ่งสไนก็ได้นะครับกลก็ได้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนพกก่อน เรียบร้อย เมื่อไหร่มันจะเชิญกูวะเนี่ย รอนานแล้วนะเนี่ย โอเค เอาชนะเด็กคือหมอยท่า <laughs> พี่จะพยายามนะถ้าเน็ตวันนี้ดีก็โอเคตอนนี้คนดูอยู่ สี่คน เมื่อไหร่มันจะเชิญ รอนานแล้วเนี่ย ผมเอาเดรดเดมอนปืนเติม สามพันห้า เนเธอร์อ๋อเดวิล ใช่มันท้า ไม่เชื่อแล้วแต่ เมื่อไหร่เอาเชื่อแบทแบทแบทเฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะไม่รอดนะ สายสั้นเกินไป สายนี้มาชาร์จดีกว่า เมื่อไหร่มันจะเชิญกูวะ อะไรมาราราอยู่นี่ อ่าหัวแคนนี่ถึงกับขั้นกับ มาดูเลยครับเนี่ย โอ้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมแป๊บนึง เมื่อไรมันจะเชิญวะเนี่ย
เอาเอาเขาจะเสียให้นะ ให้แค่ไหนต่อเลยทำสักดิ
โอ้เร็วๆสิไอสัตว์เอาไอไออย่าพึ่ง กู stream อยู่กูจะดวลหนึ่งหนึ่ง อ่าเด็กมันท้าครับเด็กมันปากดี คนในแคนเรานี่นะครับ มาหนึ่งหนึ่ง เฮ้ยทำไมมันรู้สึกกระตุกวะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อย่ากระตุกสิลูกพ่อ สร้างเองแม่งเป็นไรวะ บอกว่าอย่าพึ่ง พูดไม่เรื่องตัดสิทธิ์แม่งเลย เฮ้ยอย่าอย่ากระตุกเถอะลูกพ่อพ่อขอร้อง อืมอย่าตามเข้ามานะ
ต้องมาดู
ไม่เว้ย กวนอีกละกวนส้น อีกแล้วนะเราเนะ่ะ เดี๋ยวก็ฆ่าหมกป่าเลย
ชมละ ผมเอาที่
โอ้ย มาสเตอร์จอยก็บอกว่าอย่าพึ่งครับ ขออยู่พันธมิตรแล้วกัน เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย เจมาซีบี เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะจ๊ะเดี๋ยวจะ นำรอมันหน่อย โอ้ย เดี๋ยวก็ฆ่าเลย อันดับของฉัน โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ โดนใครเหยียบลงวะเนี่ย
เขาร้อยบ้อง
เดี๋ยวขออัปเกรดปืนดีกว่า เหมือนมันเป็นกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้อะ มันมาแล้ว เฮ้ยขออยู่ฝั่งพันธมิตรเถอะเพื่อน เอามึงรู้เรื่องกูได้ไงเอามึงจะหนึ่งหนึ่งเหรอวะ เฮ้ยพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรออกไปก่อนพี่เพชร เอา เชิญมาใหม่หน่อยสิหนู เชิญมาเซอร์ หรือว่ามึงเริ่มเกมแล้ววะ มันใส่รหัสห้องไหมน่ะ อ้าวทำไมไม่ใส่รหัสห้องวะ
ในบ่หัน
อืม ไหนกระตุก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  โอ้ย จะชนะหรือแพ้วะเนี่ย มึงอยู่นี่ไงมึงอยู่นี่ใช่ไหมเอ้ย
ไอเซฟไอเซฟออนไลน์อันอันเซฟวิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเจ้าคนรีวิว
โอ้โหขนาดกระตุกเก็บหนึ่งนะจ๊ะ เลือดละสี่ขอบคุณพระบาบิดา สงครามทีมหนึ่งหนึ่งยี่สิบเลยเหรอวะ อุ๊ย มันหยามกูมากเลยนะ ตึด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 อะไรอะไรกูรู้ทันหมดแล้วกูใช้มาก่อน เพื่อสามร้อยวอลเล็ตของเรา เราจะมาพัฒนาช anel ที่ดีที่สุด มั้ง ถ้าได้สามร้อยมาก็เก็บตังค์ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว หัวแตกหัวแตก หัวแตก <laughs> แปว เดี๋ยวผมจะขี้โกงมันนะจ๊ะ สเต็ปนี้ผมไม่เคยบอกใครเลยนะ แต่ก็มันคงจะมีคนทำได้ อ้าไอเชี่ยไม่หัวแตกเออมันมันกระตุก สวัสดีคนดูทั้งหกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สามร้อยนะจ๊ะ เดทนี้ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะเอาใครเข้ามาวะเนี่ย โหไอสัตว์ ใครเข้ามาวะเนี่ย <laughs> มันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้อ่ะ มึงจะวิ่งหนีกูทำไมวะ เฮ้ย ไม่ ถ้ามึงจะกระตุกขนาดนี้นะ เป็นเพราะเน็ตครับเป็นเพราะเน็ตเป็นเพราะเน็ต นี่แม็กลองไปดู stream พี่สิ มันกระตุกไหม เสียงพี่อ้าวมันมาสองชิบหายแล้วทีเนี้ย มันไปบนเลยใช่ไหมวะ โอ้ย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  กระตุกได้ใจจริงๆ สี่คนแล้ว อ้าวออกไปแล้วทีนี้ ก็จะคงจะมาหนึ่งหนึ่งอีกใช่ไหมใช่ไหม แหมทีมมึงนี่มากวนตีนซะเหลือเกินนะ ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ ตึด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 เอาใครใหม่วะเนี่ยชิบหายทีมมันซะด้วย โอ้โห อีกสองศพนะจ๊ะ สงสัยน้องน้องเขา มาท้านี่น้องเขาไม่ได้ตั้งกฎอะไรนะว่า หนึ่งหนึ่งหรือว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าขอแค่มาดวลหนึ่งหนึ่งกันแค่นั้น มาดวลกันเลยน้องเขาบอก ชนะ ไหม อีกสิบศพ ก็ กระตุกแบบนี้นี่ ชักไม่ดีเลยนะ เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม สตรีมวันนี้โอ้ ไม่ นี่ แปว ยังไงมึงอีกตัวดี อ้าว แย่งกูเฉยเลย อ้าว คนท้าออกจากการต่อสู้ โถป๊อต ป๊อตมากๆเลย เย้ กระตุกบ่อยไปก็ไม่เท่าไหร่นะ ต้องให้ได้อะเพื่อน
เล่น
ศพสุดท้าย <laughs> อ้าวโบมันเอาจริงครับมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริง เพื่อสามร้อยเพื่อสามร้อย
โอ้ยจะเขาบอก
ทำไมกระตุกเหมือนวันนั้นนะวันที่วอลแคนสไนอะ แพ้นานแล้วอีหนู
โอ้เป็นคนที่เหมือนกันนะตอนนี้มัน
เอามัน ผมเอ้ยเดี๋ยว เอาจริงแล้วเนี่ยมันเอาจริงแล้วเหรอวะ มาลุกนั่งมาลุกนั่ง เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงอ้าว คงจะไม่รอดอ่ะ อ้าว ไงเป็นเงี้ย ก็ผม stream ในมือถือครับมันก็อาจจะมี มันไม่ค่อยน่าดูมันมีลูกกลมๆมัน กิกะ นะครับ โอ้ย จุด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  เห็นไหมเห็นไหม มันกระตุกมากเลย อือหือ สองพันสามพันเลยเหรอ มันจะเล่นไหมเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ได้เงินมาใช้ฟรีๆสามร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยว กล้องก็ไม่มีคนสงสัยจะมีคนไม่อยากดูหน้า ก็ สามร้อยนะจ๊ะสามร้อย สามร้อยจ้า ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย